สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามกันบ้างเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนสภาพอากาศในวันนี้มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนหนักบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก และเมื่อนำ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน มีพื้นที่ที่ค่าคุณภาพอากาศต่ำลงทุกจังหวัด ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ ยี่สิบ จุด พบมากที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี หกสาม พบว่าลดลง เก้าร้อยห้าสิบแปด จุด และเปรียบเทียบกับปี หกสี่ ลดลง สามร้อยเก้าสิบแปด จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด จุด ลาวพบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จุด และกัมพูชาพบ สี่ร้อยสาม จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวาน พบว่าพื้นที่เผาไหม้เพิ่มขึ้นและค่าฝุ่นละอองลดลง สภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีมาก ส่วนการปฏิบัติงานวันนี้ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำ สร้างป่าเปียก เพิ่มความชุ่มชื้นกับผืนป่า เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่รับผิดชอบ
ภาคเหนือจะไร้ฝุ่นควันได้อยู่ที่เราลงมือทำค่ะ